ก็ถามก็ถามว่าบอสดื้อเองใช่ไหมครับคุณหมอพูดความจริงครับ Shopee โอเคเริ่มเลย
Shopee โอเครู้เรื่องเลย
นี่ผมยืนผิดที่หรือเปล่าครับเนี่ย สรุปต่อจาก episode ที่แล้วนี่ไงนะ
ขออภัยด้วยนะครับที่แบบว่าพูดช้าไปนิดนึงพอดีหมอเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว
นิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นเลยเมื่อกี้คือ
นิดเดียวจริงๆครับกำลังจะพูดเออเออเออแล้วก็ไปเลยโทษทีครับไม่ได้ตั้งใจฮะ
เข้า
คุณหมอครับถึงท่อนไหนแล้วครับ
เข้าช่วงพักเบรกโฆษณาเหรอครับหรืออะไร
ขอขอใหม่อีกรอบนึงได้ไหมครับพอดีหนูจำไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไร
ใช่ฮะ มันมันโทษทีครับพอดีแบบเป็นคนพูดช้าอยู่แล้วด้วยฮะก็เลยมันก็เลยไม่ทันนะครับโทษทีด้วยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับเข้าใจความรู้สึกครับไม่เป็นไรครับ
เออกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ
ที่หัวแดงมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาเป็นว่าต่อจาก
มาฟังมาฟัง
อุ้มหน่อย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 
พร้อมที่จะฟังหรือยังฮะ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
พร้อมแล้วครับ
อย่างนั้นต่อจากเมื่อกี้เลยนะฮะ
เป็นเพลงก่อนค่ะต้องมีเพลง intro ก่อน
แทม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 แท
แน่ใจใช่ไหมว่าพร้อมจะฟังจะฟังคำตอบนะ
ม เฮบ
จะรับได้ไหมจะได้ฟัง baby เรื่องเดียวที่ฉันพูดไปเจ็บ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 อย่า
เฮบไป เฮบไป เฮบ เฮบ ชับ แฮะ
ผมว่าเราเริ่มไม่มีบทละ
ชะชะเฮบปะ
มีลิงโทนด้วยครับทีนี้
โอ้ใช่ครับใช่ครับมันต้องมีทำนองแบบว่า
เสียงรอสาย
แมนแล้ว
น้ำขิงไหมครับน้ำน้ำขิงไหมครับ
คุยละปลาเค็มหมอไอขนาดนี้เป็นโควิดหรือเปล่าครับเนี่ย
โทษทีฮะโทษทีแบบ
หมอพร้อมยังแทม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 แท
พร้อมแล้ว เออจะบอกว่าเมื่อกี้ตรวจสุขภาพมานะฮะ
ม แทมแทม
สุขภาพขอ ไปดีกว่า
โอเคโอเคหมอหมอหมอหยุดละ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 โอเคโอเค
อ่า อ่า
เออสุขภาพอ่ะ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 อีกทีนึงอ่ะ โอเคไม่มีก็ได้โอเคนะครับก็
เธอเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
<laughs>
ถามใครครับเนี่ย
อ๋อเอาร้องเพลงฮะ
คุณลีฟอร์พร้อมที่จะฟังหรือยังครับผม
ยังครับ
พร้อมแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอเคฮะ
อ๋อ
นี่จะเที่ยงคืนแล้วครับจะเป็นจะเป็นวันใหม่แล้วครับเนี่ย
เมื่อวานยังไม่รู้เรื่องเลยหรือเปล่า อ๋อโอเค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 
ฟ้าใหม่นะนะนะน้องสงกรานต์เราร้องร้องเพลงโทน
น้องต้องการ เฮ
เออเอา
ขยันร้องซะ
ปปะเฮป
เอาที่หมอ
ด้วย
เฮป
เขียนไว้ไปอ่านเองกันไหมฮะ จะได้ไม่ต้องพูด
เอาเอาโพยมาได้ไหมผมอ่านเองฮะ
อืม
บางประมงน้ำมันขึ้นขึ้น
ผมประกาศรางวัลเอง
จริง
ลงลงเคยฟังเพลงนี้ปะบางปะกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงใจ
เอาเอาไปอ่านกันเองเลยฮะผม
อนง
ให้ผมประกาศรางวัลเองดีกว่าครับผมว่า
ไม่พูด ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะผม จะต้องไปแล้วเหมือนกันไปพูดต่อเลยนะฮะ
อ่าโอเคครับเชิญครับ
อาทิตย์ตรวจสุขภาพมาเมื่อกี้นะครับลูกของคุณทั้งสองคนนะครับยังสุขภาพแข็งแรงดีเหมือนเดิมครับทั้งคู่ยังสุขภาพ
อ่าครับ
อ่าครับผม
แข็งแรงดีเลยครับ
ฮะ
ดีใจด้วยนะครับไม่มีผมยังตกใจอยู่เลยว่าสุขภาพดีได้ยังไงฮะ
ว่าไงนะครับ
ฮะทำไมนะฮะ
หมอพูดว่าอะไรนะครับใครแข็งแรงนะครับ
ก็ลูกไงฮะลูกในท้องของคุณมิดไนท์กับคุณลีซอไงฮะแฝดสองคนสุขภาพดีเฉยเลยผมงงมากเลยว่าสุขภาพดีได้ยังไงแต่ก็คุณลีซอผมขอเตือนนิดนึงนะครับลูกออกมามาเช็คอีกทีนะฮะแข็งแรงเกินเด็กทั่วไปฮะจริงแข็งแรงมากเชื้อคุณนี่แรงมากเลยนะครับคุณลีซอ
ไม่มี
ลูกในท้องผมเหรอครับ
ทุกอย่าง
อ่ะ
ท้องคุณมิดไน
เป็นไปตาม
เออ
ท์ฮะไม่ใช่ในท้องคุณนะในท้องคุณมิดไนท์ฮะ
อ๋อผมตกใจนึกว่าลูกในท้องผมเมื่อไหร่ครับตั้งแต่เมื่อไหร่
เกือบเดือนแล้วนะครับเนี่ยเดือนเดือนนิดๆแล้วผมตอนที่ผม
ใช่ครับใช่ครับหมอ เดือนนิดๆแล้วใช่ครับ
อ่าใช่ผมเช็คจากที่เขามาตรวจครั้งนู้นครั้งนี้แล้วก็เดือนนิดๆได้แล้วนะฮะเนี่ย
คุณลีซอเป็นผัวไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอครับ
กำลังจะมีลูกกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว
บอสบอสไม่ได้บอกคุณลีซอเหรอ ไม่ใช่สิเพิ่งบอก
แล้ว ว่าแต่เธอไปท้องกับใครมา
อ้าวคุณลีซอไงครับ มีผัวคนเดียวเนาะ
จะไปรู้ไหมเล่า
อ้าว พูดอย่างงี้ปากฉลามต้องซัดคอแล้วนะเตะการคอแบบสปาสปุก
เออ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วมีอืมบรรยากาศมาคู่อย่างนี้หมอไปดีกว่าฮะอยู่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อยู่ด้วยกันก่อนสิครับคุณหมออบอุ่นดีครับ
โอเคฮะ
ใช่ครับ คุณหมอครับปันครับ ผมว่าเราไปคุยกันสั่งขวาหรือซ้ายขวาซ้ายซ้ายมือ
จริงฮะผมว่า
ไปตรงกระจกปันไปตรงกระจกที่สายกระจกแต่กระจกข้างหน้าสำคัญสุดหมอหมอมาด้วยหมอ
ผมผมน่าจะมี บทแค่นี้แหละฮะผมผมผมพูดพูดหมดแล้วไปดีกว่า
เธอท้องจริงเหรอรอเขาเล่นปะเนี่ย
เขาอาจจะท้องกับคนอื่นก็ได้
ฮะไม่ได้หรือว่าได้วะ
อ้าว ก็เธอบอกว่าเขาท้องกับคน
เขาก็ถามเล่นๆไหมเล่าเขาก็ยังตกใจอยู่เลย
ก็เธอพูดท้องกับคนอื่นอ่ะ
ทำไมไม่บอกให้เขาตั้งตัวตั้งหลักตั้งใจฟังก่อนอ่ะเขายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้
เขาก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน
สองคนเลยเหรอ
ก็ตามที่หมอบอกอ่ะ
แล้วลูกเราชื่ออะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ตั้ง
ลูกเราผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
หมอบอกว่าไง
หมอ ผมยังไม่รู้อ่ะบอกต้องรอสองเดือนก่อนคิดชื่อไว้ยังอ่ะเป็นผู้หญิงชื่ออะไรดีอ่ะเอาให้มันคล้องจองกันอ่ะลาบกับข้าวเหนียวไหม
เออชื่อฟิล์มพี่ชายเขาบอกว่าชื่อฟิล์ม
ทำไมต้องชื่อฟิล์มผู้ชายเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ชายเขาบอกว่าถ้าลูกออกมาชื่อฟิล์ม
ฟิล์มอืม
ฟิล์มกับฟิล์มสองคนเลย ว่างั้นนะ
ฟิล์มกับฟิล์ม
ใช่ฟิล์มหนึ่งฟิล์มสอง
ฟิล์มหนึ่งฟิล์มสอง
ที่รักว่าไง
อยากเห็นหน้าพี่ชายเธอจังเลยอะ
ถ้าเขา
ฟิล์มหนึ่งฟิล์มสองเนี่ย
ถ้าเขาชวนเธอไปแล้วแต่เธอไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปอะไรเขาจะเขาไปอยู่แต่เขาไม่ว่างในตอนนั้น
แล้วเธอว่างหรือยังวันเนี้ย
ก็ว่างแล้ว
เธออยากไปไหม
ได้อะแต่เขายังไม่ได้ทำเรื่องที่นู่นเลยนะ
งั้นทำก่อนไหม
ทำอะไรอะ
ก็ทำไง
พัดอ๋อพาสปอร์ต
อ่าใช่เธอจะทำอะไรเล่า
อยู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ชื่อเอ๋อกับชื่ออ๋องไหม
ว่า เออก็เออ
เอ๋ออ๋องอ่ะ
อันนั้นชื่อลูกเหรอฮะ
เขาก็มีชื่อในใจคิดมาไว้แล้วอ่ะคนแรกชื่อนัทคนที่สองชื่อออร่า
เออ <laughs> เอางั้นเถอะ
เป็นชื่อที่อัปมงคลมาก
รักอย่าพูดอย่างนั้น
หืม
มันไม่ดี
อัปมงคลมาก
อัปมงคลมากเลยเหรอ
ใช่
ชื่อคุณนะอันเนี้ยไม่รู้ที่รักไปจำมาจากไหนนะแต่ว่า
อยู่ๆก็เข้าฝันอะ
ถึงขั้นกับเข้าฝันเลยเหรอ
อยู่ๆก็กระโดดเข้ามาทั้งที่ถีบออกไปแล้วนะก็ไม่ยอมไปก็บอกแล้วว่าจะทำบุญไปให้ก็ไม่ยอมฟัง
แปลกนะ
ร้องไงใจเข้าไปเลยเหรอวันนี้
ที่รักอยากไปไหมหรือว่าที่รักจะไปพรุ่งนี้แล้วก็วันนี้ไปจัดการก่อนไหม
จริงๆวันนี้เขาไม่มีอะไรหรอก
สรุปที่รักจะเอายังไง เอ้ามึงกำลังพวกกูกำลังจะเป็นไม้หมอมีนายจะเป็นไม้
เออฮะ
แฟนมีนายตา
เอ้าตายได้ยังไงครับเนี่ย
ที่รักโอ้เป็นอะไรเนี่ย
ตายได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่รู้เลย
หมอหมอไม่ได้เอากล่องแพทย์
ที่รัก
พยาบาลม
เป็นอะไร
หมอก็อยู่ข้างหน้าหมออยู่ข้างหน้าไม่ใช่ไง
า
เออ
หมอไม่ได้เอาเครื่องมือการแพทย์มาเลยสักอย่างครับ
หมอช่วยเขาได้
เป็นหมอภาษาอะไรวะเนี่ย
เอามาแต่เครื่องมือการตรวจ
หมอช่วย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 แฟนฉันได้ไหมช่วยช่วยแฟนไม่ได้ได้ไหม
ไม่ เออคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าอ้าว
อุ้ยมา โอ้
ไม่เป็นไรครับมีแว่นสองชั้น
ตบมือทำไมโอ้
คือจะบอกว่าผมลืมเอาอุปกรณ์การแพทย์มาสักไม่ได้เอามาเลยดีกว่าฮะ
งั้นหมอ
แล้วเมื่อกี้ตรวจยังไงวะ
หลบเลยฮะ
ผมเอาแต่เครื่องตรวจมาไงฮะไม่ได้เอาอุปกรณ์การแพทย์มาเลยฮะ
ขอสรุปใครเป็นหมอเนี่ย
อืม
อ้าวสรุปคุณลีซอร์ตายแล้วเหรอสรุปบอสก็ไม่มีผัว
อุ๊ย
อ่ะยังยัง
แล้วใช่ไหม อ๋อ
อืมนี่ละอ้าว
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยอ้าวตื่นมาเป็นพระสังกระจายไปทั้งทั้งนั้นเลย
เออ สั่งกระตัง
นมัสการนะโยม
สั่งสั่งกะอะสั่งอะไรนะ เพื่อชี้กูไปต่อไม่ถูกกูไปไม่ได้มึงมาหรือไปไหนอะ
ดูดิ อยู่ดีๆก็ได้หลวงพ่อเป็นผัว
<laughs>
ได้เวลากลับกุฏิแล้วโยม
เออ
แล้วดูดิกางเกงกับติดเสื้อโคตรสลิม
<laughs>
เออเออ
ไอ้ชี้ไอ้เหี้ย
เออขอหลุดขอหลุดโลแป๊บนึงได้ไหม
<laughs> ที่รัก
เออไม่ใช่สลิมนะ
โอ้
เออพูดอย่างนี้ลากไปตบหน้าสี่แยกเลยดีกว่าไหม
ป้า ดู
ที่รัก
เออ
อุ้ยโดนตัวไม่ได้มันอาบัติ
เออเอ้า
เป็นผู้หญิงอย่า
ไอ้ชี้ไอ้เหี้ย
อยู่ดี อยู่ดีๆก็บวชก็ไปบวชอยู่
อืม
โอ้
เฉยๆอันนี้เป็นเณรหรือเป็นเจ้าอาวาสครับเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ย
เขาไป
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เลยเขาไปเลย เอ้ยเนาะ
นี่ล่ะเขาอาย
เออไม่เป็นไรที่นักใส่หน้ากากนี่
ไม่มี
อ้าวทำไงอ่ะพาพาไปซื้อไหม
ไม่เอาแต่ไม่
บางประกงน้ำมัน
ไม่ขำก็เหรอ
อืมไม่จะขำทำไมอ่ะ
เฮ้ยบึ้งไฟเฉ ย
ไม่ตลกหน้าเขาจริงอ่ะ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกที่รัก
บางประกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลง
มัน โอเคมากๆเลยล่ะ
ใจ
แต่ว่ามันดี
เธอพูดอย่างนั้นก็ค่อยสบายใจหน่อย
น้อง
อือหือ ไม่มีอะไรจะต้องกลัวเลยที่รัก
มีลูกคอได้ปัน
คือนึกว่าเธอจะขำเขาจะไม่คุยกับเขาซะแล้ว
ไม่ที่รักรักเธอน่ารักสำหรับเขาต่อให้เธอจะเป็นพระเขาก็ยังรักเธอ
<chuckles> เอาซึ้งเลยอ่ะขอบคุณนะ
มันจะได้อาจความ
รักเธอมากๆรักนะหลวง
น้ำตาซึม
เมาแคทหรือจะต้องเมาใน
พี่
ใจเยอะฮะ
ไอ เป็นไปตามเวรตามกรรมนะโยมหลวงพี่กินเหล้าไหมหลวงพี่
<laughs> ไอชีไอเหี้ย
เฮ้ยมันมีไฟชงไฟฉายตีด้วยเหรอแทมแดแดแดม
เขาอายอ่ะ
อายเรื่องอะไร
แทม ป๋า
มาดูหน้าเขาดิ
ป๋าไปไหน
<laughs> มันไม่ขนาดนั้นหรอกไม่น่ากลัวเลย
เขาซึ้งเลยอ่ะขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเขานะ
ดูดิ
ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน
ดูสารรูปเธอสิตอนนี้
ๆฮะ
หมายถึงว่าเธอจะทำอะไรเธอถ่ายรูปอะไรเธอก็น่ารักต่อให้เธอไม่ถ่ายรูปหรือถ่ายรูปก็น่ารัก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
จะเข้ามาไหม ข้างนอกมันร้อนนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร <laughs> ใส่หน้ากากไหมเดี๋ยวเขาพาไปใส่
กินนี่ไหม
ไม่ม
หน้าปากซอยอีย่างเงี้ยแบบข้าวข้าวข้างทาง
เออ
บาส
อะไร
บาสยูบอกว่าอย่าไปกินร้านที่มีแซลมอน
อ๋อได้ ได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้คือคุณยูเขาโทรมาหาเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
เออ
ค่ะเมื่อกี้ไปยูโทรมาอุ้ยหลวงพี่สวัสดีครับไม่แซวแล้วไม่แซวแล้วไม่แซวแล้วแต่คุณรีซองก่อน
อ่า โอเค
หยุดเลย
โอ้
หยุดหยุดเลย
โอเคขอโทษขอโทษครับวัด
หยุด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 ไม่ดีไม่ดี
บางปะกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงเออใจ
น้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจ อาจน้อง
อานงเฮปะเฮปะเฮจ้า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 โอเคเริ่มละ
ยาฮู
เรากลับไปสู่เรื่องเดิมกันเถอะบอสปะ
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
เออ เออเอา เดี๋ยวใช่นะคุณหมอคะแล้วจะต้องทำยังไงอะคะในเมื่อแบบ
ตอนแรก
ฮะ
วิธีปฏิบัติหลังจากที่แบบ
จริงๆต้องให้
แนะนำไปแล้วว่าให้ดูแลตัวเองดีๆแต่ว่าคุณ
ใช่ครับ
Midnight ก็ยังซนนะ
<laughs>
<laughs>
ยังซนไปมีลงมีเรื่องอย่างที่คุณเล่ามา
คือจริงๆแล้วชีก็พยายามสั่งห้ามคุณมินไนแล้วครับคุณหมอแต่คุณหมอคุณมินไนไม่ฟังชีเลยอะ
จริงฮะ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะถามก่อนนะคุณ
หนูว่าเรื่องนี้มือขวาต้องรับรู้นะครับมือขวาต้องต้องรับผิดชอบ
เออแล้วแล้วไอ้มือขวาของคุณนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใช่โง่เป็นควายไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแบบว่าวันวันคือแบบ
เออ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 เดี๋ยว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 
อย่าอย่าไปด่าเขาเลยฮะ
อ๋อไม่ใช่
อ่าโอเคใจเย็นนะ
ผมว่าเขาน่าจะมีเหตุผลของเขาแหละมั้ง
ใจเย็น
อ๋อ
อืมเขาคงจะมีเหตุผลของเขาแหละครับ
คือ โอเคครับแปลว่ามือขวาก็พยายามทำเต็มที่แต่คือบอสดื้อเองใช่ไหมครับ
ก็คงไม่ผมก็ไม่รู้แต่นั่นแหละมั้งครับก็คงอย่าอย่าไปด่าอะไรเขาเยอะเลยฮะ
พูดสิพูดความจริงพูดความจริงก็ถามก็ถามว่าบอสดื้อเองใช่ไหมครับคุณหมอพูดความจริงครับ Shopee โอเคเริ่มเลย
Shopee โอเครู้เรื่องเลย
นี่ผมยืนผิดที่หรือเปล่าครับเนี่ย ไปโดนอะไรกันมาครับเนี่ยวงเนี้ย สมุนไพรแถวนี้มันแรงเหรอครับ
<laughs> นี่หมอมาเยอะนะโทษทีฮะ
ไม่ใช่ลืมปิดเสียงโทร
นี่ผมพกมาเยอะนะ
ลืมปิดเสียงโทร
อาจจะมีแบบ อืมลอยไปโดนอะไรบ้างไม่เป็นปกติฮะ อืมก็
อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
<coughs> เออ <coughs> มาเลยฮะ
นี่ว่าเขาเคยเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ครับโทษทีลืมปิดเสียง
เอ่อเอาเป็นว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าควรที่จะระวังตัวเป็นอย่างดีนะฮะ แต่ว่าจากที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปครับตอนนี้ลูกของคุณก็แข็งแรงดีผิดปกติด้วยฮะ
อะ
แข็งแรงดีผิดปกติไงฮะ
แข็งแข็งแรงดีปลดผิดยังไงนะหมอ
ก็โหคุณ Midnight เล่นไปบุกป่าฝ่าดงมาขนาดนั้นเอาจริงมันควรจะไหลไปรวมกันเป็นคนคนเดียวกันด้วยซ้ำฮะ ว่า
เอ่อคนไม่ใช่เยลลี่ฮะ
ก็ยังรอด อ๋อ โทษทีครับ ก็ยังอยู่ครบถ้วนแข็งแรงดีครับ ผมบอกเลยว่าออกมาก็นั่นแหละครับ
ออกมาเป็นขี้เลยครับ
เออ
ลูกน่าจะมีพลังพิเศษอะไรบางอย่าง
ลูกมึงอะดิเอามาเป็นขี้ชิ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคุณทั้งสองคนก็พยายาม เอ่อ ดูแลประคบประหงมครับ ถ้ารู้สึกปวดท้องก็ให้พักอยู่กับที่นั่งอยู่กับที่นะครับ ตามนั้นครับผม ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ตั้งแต่ที่ตรวจมา
อ๋อโอเคครับแต่ตอนนี้อาการหมอน่าจะน่าจะเป็นห่วงที่สุดนะ
แล้ว
พี่ไนท์น่าจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่หรอกครับ อืม
ที่รักว่างั้นไหม
ไม่มีหรอกครับ
อ้าว หลวงพี่
หลับหรือเปล่าครับผม
อ้าว
ว่าว่าไงนะครับ
ยังเป็นไรอ่ะ
เออเปล่า
เออ
คุยถึงเรื่องไหนแล้ว
<laughs>
คุณว่าเอ้ยไม่ใช่คุณลีซอเป็นไรอ่ะ
ทำอะไร
แน่ติดใจ Shopee นะดูต้องแล้ว
<laughs>
นานๆทีจะเด้งขึ้นมานะครับอันเนี้ยจริงๆปกติไม่ค่อยสั่งซื้อของ
ของกูไม่เด้ง
แอปดีๆ
ไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มีไม่ได้แล้ว เออแอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้วเฮฟเฮฟสองละไม่น่า
ที่รักคุยกับเขาก่อน
แน่
ว่า
ติดใจนะ
ว่าไง
อย่าไม่คุยอ่ะ
ไม่กล้าพูด
ว่าไง
ไม่กล้าพูดเลยกลัวหลุดข่าว
ไม่เอาคุยกับเขาเหรอ
ว่าไง
ไม่คุยเหรอ
คุย
เอา
คุยแต่ขับอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทักคุยอยู่ขับอยู่ขับอยู่เข้าใจไหม
ก็ตามนั้นแหละครับผม
อ๋อ โอเคครับคุณหมอ
เออ ก็อย่าลืมนะ
กูว่าคนที่ไปควรไปหาหมอไม่ใช่บอสแล้วควรเป็นหมอมากกว่าชิบหายขนาดเนี้ย โอ้ย
อืม
บางปะกงนะไม่เกิดเกิดลงลง
อย่าลืมนะครับ ช่วยกันดูแลดีๆครับผม
อันนี้มาตรวจสุขภาพหรือมาให้พรครับนะ
เออ
ตรวจสุข
<laughs>
ตรวจสุขภาพครับผมพอดี
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย
ก็ผมเป็นหมอนะฮะก็ต้องมาตรวจสุขภาพใช่
รู้ครับทราบครับใส่มาขนาดนี้ก็ต้องทราบแล้วล่ะครับ
ผมอาจจะดูวัยรุ่นหน่อยแว่นอาจจะดูเฟี้ยวหน่อยแต่ผมเป็นหมอนะครับผม
ครับใช่ครับ
ก็
ครับ
ใช่ฮะอยากจะบอกว่าดูแลกันดีๆครับตอนนี้คุณลีซอก็รู้แล้วก็ช่วยดูแลดีๆฮะคุณคุณมินไนค่อนข้างที่จะดื้อค่อนข้างที่จะออกรบกันบ่อยนะฮะก็ดูแลดีๆนะครับผม
สาธุ เออ
<coughs>
หมอติดโควิด หรือเปล่าครับ
ไม่ครับหมอตรวจทุกวันนะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะงั้น
ไม่ครับเดี๋ยวหมอต้องขอตัวก่อนนะครับ
ขอตัวแล้วจะไปยังไงอะ
สองตัวเลยแล้วกันครับไม่ตัวเดียว
อ๋อได้เลยครับเอาไฟแช็กไปด้วยฮะ
โอเคครับก็ขอสองตัวแล้วกันก็ดูตรงดูน่าจะไม่เต็มเท่าไหร่ตัวเดียว
เอาไปเลยฮะยาวๆไปเลยครับคุณหมอนั่นแหละต้องอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมันจะไม่เต็มครับมันต้องอัดแน่นไปด้วย
อืม
คุยเรื่องอะไร
ใช่ครับ
คุณภาพ
กันครับเนี่ย
คุยเรื่องผู้คุณมีนายทองครับ
<laughs>
อืมก็ ก็เดี๋ยวผม
อุ้ย หมาทุกเสียงเลยสัตว์
อะไร
ก็พูดไม่ได้เลยสัตว์ที่มาตัวดึงปุ๊บเดี๋ยวก็ Shopee สักพักลาซาด้าเข้าไอ้สัตว์
<laughs>
อุ้ย
อืม สปอนเซอร์ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย
ปิดเสียงโทรศัพท์หน่อย
อืม ก็เดี๋ยวขอตัวไปที่รถก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อโอเคครับคุณหมอ
พอดี
ครับโชคดีครับ
ต้องไปเติม
พี่ไปส่งหมอหน่อยเขาน่าจะไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
ใช่ ไปเติมเติมพลังนิดหนึ่งครับ
ปานมึงพากูไปด้วยนะ
วันนี้แบบไม่ค่อยเต็มเท่าไรครับ เดี๋ยวมานะครับ
สมองใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ไว้เจอกันครับ
ว่าครับสวัสดี
อย่าลืมนะครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม เดี๋ยวสัก สักสามเดือนตรวจทีหนึ่งนะครับ
หมอไปแล้วหมอหมอ
ครับ
ตรวจ
แล้ว
เออ
ตอนนี้ตรวจ
ก็
ได้ครับ
ทุกเดือนเลยหรือเปล่าครับ
เออ สัก สาม แล้วกันครับ ดูอาการนะครับ
อีกสามเดือนเจอกันใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าลูกคลอดเมื่อไหร่ก็มาตรวจทีนะครับ มาดูว่ายัง ยังเป็นแบบว่า
มดลูกเข้าอู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วครับ มันยัง ยังแบบว่าย
ถ้าเข้าอู่แสดงว่ายางรั่วหรือเปล่า
เออ ใช่ ก็ต้องซ่อมยาง อะไรครับเนี่ย ไปดีกว่า รู้สึกว่าจะเล่นไป
ทุกๆสามเดือนเลยเหรอครับ
ก็ได้ครับ ก็ถ้าสาม
นี่ผมต้องเจอหน้าหมอทุกๆสามเดือนเลยเหรอครับ
ไม่ครับหมายถึงอายุครรภ์ครบสามเดือนหรือเปล่า
ใช่ครับ อายุครรภ์ครบ สาม เดือนก็มาตรวจ
อ๋อ
หมอสมองสมองเออหมดแล้วนะกูเป็นหมอแทนไหม
ครับผม ไม่ ก็ผมก็พูดปกติของผมนะเนี่ย
อ๋อ
นะเนี่ย คุณมาเถียงผมทำไมครับเนี่ย
บางปะกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงไปแหละ
ผมมีใบนะ ผมมีใบนะเนี่ยผมมีใบ ผมมีใบนะกัญชา
ไปกระท่อม
อา ไป
<laughs>
เอานั่นแหละ
เร็วปัดไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขับรถดีๆนะครับระวังตายนะครับหมอ
เดินทางปลอดภัยเออเออ
ได้ครับ
บางปะกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลง
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ เจอกันครับ
ที่รักหมอว่าต้องไปตรวจ
ประตูครับประตูครับหมอครับประตู
ขวาไหนแล้วไอ้ผายไม่พาออกไปสักทีเลยกูอยู่บนหลังมึงเนี่ย
อ้าว บอกขวา ขวา มองไม่เห็นน่ะสิ
โอ้ยหัวจะปวด
ทุกอย่าง
เย้ยตกใจหน้าเธอ
เขาต้องตกใจเธอนะที่รัก
เตยเอ้ยไม่ใช่ปันไปไปเร็วไปส่งหมอ
อ้าวเหรอ
ใช่เขาว่าต้องตกใจเธอไม่ใช่เธอต้องตกใจเขา
เอากำลังจะมีลูกแล้วจริงๆเหรอตบหน้าเขาทีนึงได้ไหมเขาไม่ได้ฝันไว้ใช่ไหม
ได้ได้
ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวเขาตบเองก็ได้
อ้าวไม่อยากได้แล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเหนื่อยเอาเปล่าๆเก็บแรงไว้ อุ้มลูกดีกว่าเนาะ